ข้อ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อรรถกถาเภสัชวงเล็บกรณวัตถุว่าเพื่อแสดงอานิสงส์ปฏิสันถานพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวเรื่องไว้หลายเรื่องในมหาอรรถกถาโดยพิสดารมีเป็นต้นอย่างนี้คือเรื่องพระเจ้าโจรนาคเรื่องพระเจ้ามหานาคผู้เสด็จไปชมพูทวีปพร้อมกับพระราชภาดาเรื่องอมาตย์สี่นายในรัชกาลแห่งพระเจ้าปิตุราชเรื่องอภัยโจร บรรดาเรื่องเหล่านั้นจะกล่าวเรื่องหนึ่งดังต่อไปนี้ดังได้สดับมาในเกาะสีหนโจรชื่ออภัยมีบริวารประมาณห้าร้อยตั้งซ่องอยู่ณที่แห่งหนึ่งยังประชาชนให้อพยพไปตลอดที่ประมาณสามโยชน์โดยรอบชาวเมืองอนุราชข้ามแม่น้ำกลัมพกานาทีไม่ได้ในทางไปเจติยคีรีวิหารขาดการสัญจรของประชาชนแล้วต่อมาวันหนึ่งพวกโจรได้พากันไปด้วยหมายใจว่าจะปล้นเจติยคีรีวิหารพวกคนในวัดแลเห็นจึงบอกแก่พระทีฆภานกะอภัยเถระพระเถระถามว่าเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นมีไหมพวกคนวัดตอบว่ามีขอรับพระเถระกล่าวว่าพวกท่านจงให้แก่พวกโจรพระเถระถามว่าข้าวสารมีไหมพวกคนวัดตอบว่ามีขอรับข้าวสารผักสดและโครสที่เขานำมาเพื่อสงฆ์พระเถระกล่าวว่าพวกท่านจงจัดภัตให้แก่พวกโจรพวกคนวัดทำตามพระเถระสั่งแล้วพวกโจรบริโภคภัตแล้วถามว่าใครทำการต้อนรับนี้พวกคนวัดตอบว่าพระอภัยเถระพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราพวกโจรไปสำนักของพระเถระไหว้แล้วกล่าวว่ากระผมมาด้วยหมายใจว่าจะปล้นเอาของสงฆ์และของเจดีย์แต่กลับเลื่อมใสด้วยการปฏิสันถานนี้ของพวกท่านตั้งแต่วันนี้ไปการรักษาที่ชอบธรรมในวิหารจงเป็นหน้าที่ของพวกกระผมพวกชาวเมืองมาแล้วจงให้ทานจงไหว้พระเจดีย์ก็ตั้งแต่วันนั้นมาเมื่อชาวเมืองมาให้ทานพวกโจรนั้นไปต้อนรับถึงฝั่งน้ำทีเดียวคอยระวังนำไปวิหารเมื่อพวกชาวเมืองกำลังถวายทานอยู่แม้ในวิหารก็พากันยืนทำการรักษาอยู่ส่วนชาวเมืองเหล่านั้นก็ให้ภัตที่เหลือจากภิกษุทั้งหลายฉันแล้วแก่พวกโจรแม้ในเวลากลับไปโจรเหล่านั้นก็ส่งชาวเมืองถึงฝั่งน้ำแล้วกลับต่อมาวันหนึ่งเกิดคำค่อนขอดขึ้นในหมู่ภิกษุว่าพระเถระได้ให้ของของสงฆ์แก่พวกโจรเพราะถือว่าตัวเป็นใหญ่พระเถระสั่งให้ทำการประชุมสงฆ์แล้วกล่าวว่าพวกโจรพากันมาด้วยหมายใจว่าจะปล้นเอาทรัพย์ค่าอาหารตามปกติของสงฆ์และของเจดีย์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจึงได้ทำปฏิสันถานแก่พวกโจรเหล่านั้นมีประมาณเท่านี้ด้วยคิดเห็นว่าพวกโจรจักไม่ปล้นด้วยอาการอย่างนี้พวกท่านจงเอาของนั้นทั้งหมดรวมกันเข้าแล้วตีราคาวงเล็บและเอาของที่พวกโจรไม่ปล้นไปด้วยเหตุนั้นรวมกันเข้าแล้วตีราคาวงเล็บเทียบกันดู ทรัพย์ที่พระเถระให้ไปแม้ทั้งหมดจากทรัพย์ของสงฆ์นั้นมีราคาไม่เท่าเครื่องราชอันวิจิตรด้วยภาพอันงามผืนหนึ่งในเรือนพระเจดีย์เลยลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าพระเถระทำปฏิสันถานเป็นการทำดีแล้วใครๆไม่ได้เพื่อจะโจทย์เพื่อจะให้ท่านให้การไม่เป็นสินใช้ไม่เป็นอวหารปฏิสันถานมีอานิสงส์มากอย่างนี้ภิกษุผู้บัณฑิตกำหนดดังกล่าวมานี้แล้วควรทำปฏิสันถานฎีกาเภสัชกรณวัตถุนั้นว่าบทว่าอุภาเสตวาความว่าอภัยโจรปล้นตลอดที่ประมาณตั้งสามโยชน์โดยรอบไล่พวกมนุษย์ให้หลบหนีไปทำที่นั้นไม่ให้เป็นที่อยู่ของคนพวกอื่นข้อว่าสังคัสสะอัฏฐายะอาหตาได้แก่นำมาแต่ทรัพย์ค่าอาหารสำหรับหุงต้มเพื่อประโยชน์แก่วันนั้นบทว่าวรโปธกะจิตตัตถรกังได้แก่เครื่องราชอันวิจิตรด้วยรูปภาพอย่างเยี่ยมมีหลากหลากชนิดเรื่องอภัยโจรจบ